สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิงเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนะคะ พี่น้อง การเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกเนาะของลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ การเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนะคะ พี่น้องเป็นการเลี้ยงที่ออกจากบ่อดินเนาะ ปกติก็จะเป็นบ่อดินนะคะ และที่นี่ถ้าเป็นบ่อพลาสติกเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ โดยที่เราเอาขุดเป็นร่องนะคะ เป็นร่องน้ำเนาะนะคะ แล้วเอาพลาสติกดำเนี่ยลงไปนะคะ พี่น้อง แล้วหลังจากนี้เราก็เอาดินถมนะคะ ก็ปล่อยน้ำใส่ก็เฮ็ดเป็นท่อระบายน้ำนะคะ พี่น้อง เฮ็ดเป็นท่อระบายน้ำเนาะ เป็นการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนะคะ เราก็จะทำเป็นท่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีท่อยาวออกไปเพื่อที่จะดูดน้ำออกมาเวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ พี่น้อง นี่เป็นรูปแบบของการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งและก็ถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำนะคะ พี่น้อง พี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะพี่น้องสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าสิเลี้ยงกบในรูปแบบใดว่าจะเป็นบ่อดินบ่อบล็อกซีเมนต์นะคะ หรือว่าเป็นบ่อซีเมนต์บ่อปูนเลยนะคะ หรือว่าสิเป็นบ่อดินก็ได้ตามความสะดวกของพี่น้องแล้วก็ตามสภาพแวดล้อมของพี่น้องที่เอื้ออำนวยนะคะ อันนี้เป็นที่ลูกอ๊อดให้เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นบ่อพลาสติกนะคะ เป็นบ่อพลาสติกดำนะคะเราใช้ในการเลี้ยงกบเพื่อที่จะว่าเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะ มันสิได้มีท่อระบายน้ำเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็สิง่ายนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องเราได้ฟังนะคะ อันนี้เป็นกบน้อยนะคะ พี่น้องกบน้อยที่กำลังตัดหางนะคะ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยกินอาหารปานใดนะคะ แต่ว่าก็อีกจักหน่อยนะคะ เพิ่นก็สิเริ่มสิกินอาหารแล้วก็จั่งสิให้อาหารเพิ่นนะคะ ตอนนี้ก็สิให้แหน่ประปรายให้เพิ่นเล็มกินเอาเองนะคะ แล้วก็ให้เพิ่นกินขี้ไคลในน้ำนำนะคะ บ่อขนาดนี้นะคะ ถ้าเลี้ยงเต็มที่นะคะ ประมาณ 10 ถึง 15 ตัวต่อกิโลเนี่ย บ่อนี้นี่สิได้อยู่ประมาณ 250 กิโลนะคะ 250 ถึง 300 กิโลกรัมนะคะ ถ้าเป็นกบเนื้อแล้วนะคะ ถ้าในปริมาณที่แน่นเต็มเลยนะคะ ก็ได้ประมาณ 250 ถึง 300 กิโลกรัมนะคะพี่น้อง เพราะว่าลูกอ๊อดเคยได้เลี้ยงมาแล้วนะคะ ขนาดก็ประมาณน่าจะ 10 คูณ 20 นะคะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้วัดจักเทื่อ แต่ว่ากะกะเอานะคะ เพราะว่ามันใหญ่แฮงนะคะพี่น้อง พอที่จะเลี้ยงให้มันได้กบเนื้อน่ะหลายๆนะคะ แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของตลาด รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่เพิ่นเข้ามานะคะ การเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนี่มีข้อดีก็คือ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นการทำความสะอาดนี่จะได้ง่ายนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีแค่ไคลเขียวๆที่เกาะอยู่ตามขอบผนังบ่อพลาสติกนะคะ รวมไปถึงดินที่ว่ามันอยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาน้ำแป๊บฉีดออกไปนะคะ แล้วก็เอาแปรงขัดนะคะ แปรงขัดที่ขัดห้องน้ำนะคะ ค่อยๆถูออกไป หรือไม่ก็ใส่ หรือก็ปล่อยให้มันแห้งมื้อหนึ่ง ปล่อยให้มันแห้งเลยมื้อหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำฉีดออกไปนะคะ แค่นี้ก็คือล้างทำความสะอาดง่ายแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มความง่ายจากบ่อดินขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็ลดการใช้เวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำในการดูแลนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง แล้วถามว่ากบใหญ่บ่พี่น้อง กบเนี่ยมันใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮานี่ให้อาหารมันหลายหรือน้อยนะคะ มากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็การให้อาหารเฮานี่ให้จักเวลานะคะ สามเวลาหรือสี่เวลานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกบแล้วหลังจากที่เป็นกบเต็มโตแล้วนะคะ ลูกอ๊อดก็สิให้แค่สามเวลา นั่นก็คือเช้าประมาณ 2 โมง ไม่เกิน 3 โมงนะคะ แล้วก็เที่ยงก็คือเที่ยงนะคะ 5 โมงถึงบ่เกินบ่ายนะคะพี่น้อง แล้วก็ยามมื้อแลงก็ประมาณ 5 โมงนะคะ 5 โมงแลง ก็สิให้ประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาช่วงที่ให้เนี่ยก็ต้องเบิ่งนำว่าตอนที่เฮาหว่านลงไปเนี่ย มันกินหลายกินน้อยปานใด ถ้ามันยังบ่ทันได้กิน เฮาก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้ามันกินเบิดภายในแป๊บเดียว เฮาก็หว่านลงไปอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดบ่ลับดอกพี่น้องนะคะ เป็นแนวทางที่ลูกอ๊อดได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้เบิ่งไปนำกันนะคะ และที่เห็นดิน ที่เห็นเป็นดินเนี่ยนะคะ เป็นบ่อพัก เป็นบ่อพักไอ้กบนะคะ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาอีกนะคะ ปกติถ้าเป็นบ่อพลาสติกนี่ก็จะไม่มีที่พักแม่นบ่คะ อัน ตัวนี้เราเฮ็ดไว้เพื่อที่จะกบ บางทีกบมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ มันอยู่ในน้ำนานมันก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นกบเต็มตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเฮ็ดที่พักให้มันขึ้นมาพักนำนะคะ ส่วนขอบบ่อนี่ก็ใช้เป็นพลาสติกดำ เพื่อที่จะลดการกระแทก ลดการเสียดสีเวลาที่กบมันกระโดดนะคะ ปากมันสิบ่ได้เจอ ปากมันสิบ่ได้บาด แขนขามันสิบ่ได้บาด กับผ้ามุ้งไนลอนนะคะ แพรเขียวเนี่ย บ้านเฮานี่ล่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นการซ่อยได้ในระดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเป็นการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกที่ลูกอ๊อดได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ พี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ เฮาได้เบิ่งได้แยงไปนำกัน แล้วก็นำไปปรับใช้กับพี่น้องเกษตรกร หรือว่าพี่น้องท่านใดที่ต้องการเลี้ยงกบนะคะ มีหลากหลายรูปแบบที่ให้พี่น้องเลือกในการเลี้ยงนะคะ ตามสภาพสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยของพี่น้องปรับใช้ได้เลยนะคะ สิเป็นกระชังบกก็ได้ สิเป็นบ่อดินก็ได้ สิเป็นกระชังลอยน้ำก็ได้นะคะ ตามที่สะดวก ตามแหล่งที่อยู่ของพี่น้อง เห็นสมควรว่าสิเลี้ยงกบในลักษณะแบบใดนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ เป็นประสบการณ์ตรงจากลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้าลูกอ๊อดสิมาแนะนำอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ กะคอยฟังนะคะ ฝากพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้พร้อม พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ